สอนอัดวิดีโอบนหน้าจอโทรศัพท์มือถืออัดได้แบบง่ายๆ อัดแบบฟรีๆ ไม่ต้องโหลดแอปใดทั้งสิ้น ใครๆก็ทำได้ ไปดูกันเลยครับอ่าก่อนที่จะไปดูวิธีการอัดหน้าจอมือถือนะท่านผู้ชมขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคนหนึ่งทราบด้วยนะครับ เพื่อร่วมด้วยช่วยกันในการแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ เมื่อแชร์เรียบร้อยแล้วเรามาดูขั้นตอนแล้วด้วยการอัดหน้าจอวิดีโอบนมือถือกันดีกว่าครับ ปัญหาที่พวกเราส่วนใหญ่เจอคือ มันไม่มีโปรแกรมอัดครับท่านผู้ชมนะครับ หลายๆคนเนี่ย บางคนก็จะรู้บางคนก็ไม่รู้นะครับ ก็คือเวลาเราจะอัดหน้าจอเนี่ยเราจะปัดลงมาอย่างนี้ครับแล้วเราก็จะกดอัดที่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่บางคนเนี่ยไม่มีแบบนี้ครับซึ่งปัดไปตรงไหนมันก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูแล้วทำตามที่คุณหนึ่งแนะนำรับรองท่านผู้ชมจะรู้เลยครับว่ามันทำแบบไหนทำยังไงนะครับซึ่งก่อนอื่นคุณหนึ่งขออนุญาตแนะนำโทรศัพท์มือถือก่อนมือถือที่คุณหนึ่งเอามาแนะนำเนี่ยตัวนี้เป็นเจ้าตัว Xiaomi ก็คือ Redmi เอ ห้า นั่นเอง ราคาเบาสบายกระเป๋ามากนะครับหลายๆคนซื้อไปใช้แล้วถูกใจมากๆเพราะราคามันเบาจริงเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นครั้งแรกนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือว่าตัวเราเองที่อยากจะเซฟเงินในกระเป๋านะครับมาดูกันครับเจ้าตัว เอ ห้า ตัวนี้นะครับที่คุณหนึ่งเคยแนะนำไปแล้วก็ซื้อกันถล่มทลายนะครับส่วนใครอยากซื้อก็กดที่ตะกร้าสีมุมซ้ายล่างได้เลยนะครับคุณหนึ่งจะปักร้านที่คุณหนึ่งเอามาแนะนำให้นะครับส่วนวิธีการใช้งานทำตามนี้ครับนะครับท่านผู้ชมซื้อจากคุณหนึ่งไม่ต้องห่วงเลยนะครับเราจะมีวิธีการใช้งานตามหลังมาให้ตลอดแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นใครสงสัยอะไรก็พิมพ์ถามกันไว้นะอ่ะเราปัดแบบนี้ครับท่านผู้ชม ปัดลงมานะครับเราไม่เห็นตัวแอปที่มันอัดหน้าจอนะครับดังนั้นท่านผู้ชมกดลากตรงนี้ครับเอามือกดลากมานะฮะลากมาเสร็จปุ๊บนะครับในหน้านี้มันก็จะมีเพิ่มเติมท่านผู้ชมก็ปรับดูนะครับปรากฏว่าไม่มีอีกนะครับดังนั้นให้ท่านผู้ชมกดมาที่รูปดินสอครับมุมขวาตรงนี้นะมันจะเป็นหน้าเต็มเลยนะครับด้านล่างครับเขาจะบอกเราเลยครับว่าถ้าเราต้องการเอาตัวไหนขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับให้เรากดนะครับแล้วลากเพื่อเพิ่มการ์ดนะครับในที่นี้คุณหนึ่งจะพาพวกเราไปในส่วนของโปรแกรมอัดหน้าจอก็คือตัวนี้ครับบันทึกหน้าจอท่านผู้ชมกดค้างเลยครับแล้วลากขึ้นไปครับลากขึ้นไปท่านผู้ชมจะเอาไว้บนบนสุดเลยก็ได้ครับเราจะได้เวลาเราใช้งานจะได้ง่ายนะครับอ่าคุณหนึ่งก็จะไว้บนสุดแถวนี้นะครับแบบนี้ครับอันนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วครับคุณหนึ่งออกมาข้างนอกก่อนครับท่านผู้ชม วิธีการใช้งานนะครับท่านผู้ชมก็เพียงแค่ปัดตรงนี้ลงมาครับแล้วไอ้ตัวแอปบันทึกหน้าจอมันจะอยู่ตรงนี้ที่เราลากขึ้นมานะครับเราก็กดกดเสร็จปุ๊บนะครับเขาจะถามในส่วนตรงนี้นะครับเราก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนครับแล้วท่านผู้ชมมาเลือกตรงนี้ด้วยนะครับตรงชี้ลงมาเนี่ยครับให้ท่านผู้ชมเลือกว่าท่านผู้ชมต้องการจะอัดเสียงในเครื่องอย่างเดียวไหมถ้าท่านผู้ชมต้องการอัดเสียงในเครื่องอย่างเดียวคือตัวนี้ก็หมายถึงว่าเสียงจากอุปกรณ์ก็คือเสียงภายนอกหรือเสียงเราหรือเช่นเช่นเสียงที่คุณหนึ่งพูดตอนนี้มันจะไม่เข้าไปถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมไปอัด พวกแอปอะไรต่างๆ ที่มันมีเพลงมีอะไรแล้วท่านผู้ชมต้องการไม่ให้เสียงข้างนอกแทรกเข้าไปครับเลือกแบบนี้ แต่ท่านผู้ชมต้องการอารมณ์ประมาณว่าทำสื่อการสอนสอนเด็กนักเรียน แล้วจะทำแอปสอนอะไรเงี้ยท่านผู้ชมก็มาเลือกไมโครโฟนนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมต้องการทั้งตัวเครื่องแล้วก็เสียงเราด้วยก็เลือกข้างล่างครับ อันนี้คือทั้งไมค์ทั้งเสียงนะครับ ก็คือเสียงภายนอกแล้วก็เสียงภายในนะครับอ่าในที่นี้ครูหนึ่งจะให้ท่านผู้ชมดูก็คือจะเอาเฉพาะเสียงภายในก็เลือกตัวบนนะครับ เลือกเสร็จปุ๊บเราก็กดเริ่มบันทึก เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะครับ เขาจะให้เราเลือกครับว่าเราต้องการบันทึกกับแอปอะไรนะครับอ่าในที่นี้ครูหนึ่งจะอัดเพลงนะท่านผู้ชมนะครูหนึ่งก็เลือกตัวนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วเราก็เลือกเพลงที่เราต้องการครับ แล้วก็กด play นะครับ ตอนนี้ครูหนึ่งพูดแนะนำพวกเราอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกเมนูตัวแรกเนี่ยเสียงของครูหนึ่งจะไม่เข้าไปข้างในนะครับ อ่า อันนี้ครับ อ่า กดหยุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาหยุดการใช้งานนะครับ หรือหยุดการอัดวิดีโอก็ปัดลงมาครับ มันจะเจอสีแดงนี้กดหยุด หยุดแล้วนะครับ แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ เขาจะโชว์ภาพให้ให้เราเห็นเลยนะครับ แล้วก็กดขึ้นมา เขาจะถามว่าให้เราเปิดกับแอปอะไรนะครับ ครูหนึ่งก็จะเปิดผ่านแอปไอตัวเนี่ยครับ Find by Google นะครับ กดเฉพาะครั้งนี้หรือทุกครั้งเลยก็ได้นะครับ ถ้าทุกครั้งมันจะไม่ถามบ่อยนะครับ ในที่นี้ครูหนึ่งเฉพาะครั้งนี้ เนี่ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฟังนะ จะไม่มีเสียงครูหนึ่งเข้าไปเลยนะครับนะ อ่า เนี่ยครับ เนี่ยวิธีการอัดหน้าจอนะครับ แล้วทีนี้หลาย ๆ ท่านคงจะถามว่า แล้วถ้าเราอัดไปแล้วเนี่ย ไอตัวเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนนะครับ วิธีการหาไปหาแอปไฟล์ครับ Find My Google นะครับ ผู้ชมหาแอป Find My Google อ่าพิมพ์ในนี้ก็ได้ครับ พิมพ์ในช่องค้นหานะ ไฟล์นะครับ พิมพ์คำว่า F I L เนี่ย E S เนี่ยครับ เจอแล้ว แล้วก็กดเข้าไปครับ กดอนุญาตครับ แล้วนี้ไอ้ล่าสุดจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะมารวมอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยนะท่านผู้ชมเนี่ย ท่านผู้ชมก็ไปเปิดดูได้เลย อันนี้คุณเปิดให้ดูแล้วกัน เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้เองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะลบออก เราก็กดจุดสามจุด แล้วก็ย้ายไปถังขยะ ลบออกไป เนี่ยครับวิธีการใช้งานก็ง่ายแบบนี้เลยครับ ส่วนใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากได้โทรศัพท์มือถือราคาเบาสบายกระเป๋านะครับ พูดง่ายๆว่า สองพัน น่าจะอยู่มันราคาเต็มมันจริงๆอยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ แต่ท่านผู้ชมจะได้ราคาพิเศษเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ครูหนึ่งอยากให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปดูเอง เพราะว่าราคาเนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะครับ ขึ้นอยู่กับโปรในช่วงนั้นๆนะครับ ซึ่งบางท่านเนี่ยจะได้พันกว่าบาทเอง ถือว่าถูกมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครมองหาโทรศัพท์มือถือราคาแบบเริ่มต้นเริ่มต้นนะครับ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นการใช้งานโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็แนะนำเอาไปใช้ได้เลยครับ กล้องหลัง สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับนะฮะ แล้วก็ลงแอปธนาคารนะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เป็นแบรนด์จาก Xiaomi ส่วนวิธีการใช้งานอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวครูหนึ่งจะทำตามหลังมาให้เยอะเลยนะครับ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ครูหนึ่งด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี